ความโชคดีนะคะ เริ่มจากการเชื่อสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าหลายๆคนนะคะ ไม่เชื่อค่ะโค้ชเป็นคนหนึ่งค่ะที่เนาะเราไม่เชื่อเลยว่า ถ้าเราเชื่อแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนา หรือความโชคดีนั่นเองค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าหลายๆคนนะคะ ไม่เชื่อเลย นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เขาไม่มีความโชคดีทำให้เขาไม่ได้มีความสุข ยิ่งเรามีความเชื่อมากเท่าไหร่ มีความสุขมากเท่าไหร่ ความโชคดีก็จะเข้ามาหาเราแบบง่ายๆ สบายๆค่ะ ยิ่งเราเชื่อในเรื่องในสิ่งที่เล็กๆก่อน เชื่อในที่นั้นคือเชื่อตัวเองค่ะ เชื่อตัวเอง เราต้องเชื่อตัวเองเลยว่าเราเป็นคนที่ มีความโชคดีค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรือไม่ว่าจะมีสิ่งอะไรเข้ามา เราก็มีแต่ความโชคดี ตีบวกให้ได้ค่ะ มีความโชคดี โชคดีต้องบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นคนโคตรของโคตรโชคดี ยิ่งฉันเจอปัญหาอะไรมากมาย ฉันก็ยิ่งโชคดี โชคดีในที่นี้เพราะอะไรคะ เพราะเราจะได้รู้และแก้ไขมันทันเวลานั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า เข้ามาทีหลัง โดยที่บางทีเราตั้งตัวไม่ติด บางทีเราแก้ไขไม่ทันค่ะ แต่ดีแล้วค่ะที่เขาเข้ามาตอนนี้เพื่อให้เราแก้ไขและไปต่อนั่นเองค่ะนะ ใครที่เป็นอยู่นะตอนนี้เนาะ ถ้าอยากมีความโชคดีนะคะ ต้องเชื่อค่ะ เชื่อไปเลยค่ะว่าเราเป็นคนโชคดีทำยังไงเราก็โชคดีอยู่แล้วค่ะ เหมือนที่เขาบอกว่าคิดบวกก็ได้บวก คิดลบก็ได้ลบนั่นเองเนาะ การที่เราคิดบวก มาเราไม่ได้เสียเงินแค่เราเปลี่ยนความเชื่อของตัวเราเอง ถ้าสมมติเราคิดลบยังไงเราก็ได้ลบอยู่แล้ว มันไม่มีทางที่จะได้บวกอยู่แล้วค่ะเนาะ ถ้าอยากโชคดีต้องคิดดีคิดบวกค่ะ คิดดีคิดบวกนั่นเองเนาะ ความดีค่ะ จะช่วยนำพาเราไปสู่ความโชคดีนั่นเองค่ะ ลองไปทำดูนะคะ โค้ชอุ้มชาลินีรุ่นพี่ออนไลน์ สร้างรายได้จากการพรีออเดอร์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ กดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ติดตามกันได้ค่ะ